เอาละค่ะ ไปพบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงามและผิวพรรณจาก New Life Regenerative Center แพทย์หญิงพนิดา จันทร์สุภรินทร์กันได้เลยในช่วงนี้นะคะ คุณหมอพนิดาคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โอ้โหก็
ค่ะ
ดีใจได้คุยกับคุณหมออีกครั้งในวันนี้นะคะ
ค่ะ ยินดีค่ะค่ะ
ค่ะ ถามกันเลยดีกว่านะคะ กับเวลาที่มีตรงนี้ประมาณ
ค่ะ
สิบแปด นาทีเนี่ยนะคะ คุณหมอคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะใบหน้าสวย เอาเป็นว่าสวยใสเนี่ยเขาดูจากอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ จริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยก็คือเราต้อง อ่า แต่ละคนเนี่ยล้วนผู้หญิงทุกคนล้วนแต่มีความสวยนะคะ เพียงแต่ว่าแต่ละคนก็จะมีแบบฉบับของความสวยในที่ที่เป็นตามแบบฉบับของตัวเอง รวมไปถึงแต่ละวัยก็จะมีความสวยใสแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นในวัยเด็กเนี่ยเราก็ไม่ต้องแต่งเติมสีสันอะไรมาก เขาก็จะสวยน่ารักแบบใสๆ พอเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็อาจจะเริ่มมีการแต่งเติมเพิ่มเติมเข้ามา พออายุมากขึ้นเนี่ยผิวมีการเปลี่ยนไปเนี่ยเราก็ยังสามารถสวยใสตามวัยของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ใบหน้าสวยใสเนี่ยจริงๆแล้วหลักการง่ายๆก็คือ เอ่อ ให้สวยสมวัย แล้วก็ อ่า ผิวต้องเป็นผิวที่ดีนะคะ อย่างเช่นผิวอาจจะมีสีสีที่สม่ำเสมอ อาจจะแต่ละแต่ละเชื้อชาติอาจจะชอบสีผิวแตกต่างกัน เพียงแต่ว่าให้สีผิวเนี่ยเป็นสีสม่ำเสมอ จะขาวก็ขาว หรือจะแทนก็แทนสม่ำเสมอเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราดูสวยใสนะคะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
แล้ว แล้วถ้าตามหลักของคุณหมอคือตามหลักการแพทย์แล้วเนี่ย ใบหน้าที่สวยใส ต้องมีลักษณะโครงสร้างผิวหน้าเป็นอย่างไรอะคะ
ค่ะ ในหลัก ในหลักของการแพทย์นะคะ เราก็มีการศึกษาอยู่แล้วว่าในชั้นผิวหนังของเราเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างอะค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานว่าโครงสร้างของผิวที่ดีเนี่ยจะต้องดูจากอะไรได้บ้างนะคะ ทาง ทางด้านการแพทย์เนี่ยเราก็จะมีการดูวัดเรื่องของความชุ่มชื้นเรื่องของน้ำในผิวนะคะ การที่จะมีผิวที่ใสได้เนี่ยก็คือผิวต้องชุ่มชื้นมีน้ำเพียงพอ ถ้าเรามีผิวแห้งหรือว่าผิวกร้านเนี่ยก็คืออาจจะทำให้เราดูผิวไม่ใสหรือเวลาแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะไม่ติดดี รวมถึงเราจะดูวัดเรื่องของคอลลาเจน อิลาสติน ซึ่งมันเป็นเรื่องของโครงสร้างของผิวอะค่ะ ที่จะนำมาถ้าเกิดเราเริ่มมีคอลลาเจนที่ลดน้อยลงเนี่ย ก็อาจจะนำมาซึ่งริ้วรอยได้ง่ายขึ้น ก็คือเป็นเรื่องของวัยที่มากขึ้นนั่นเอง รวมไปถึงเรื่องของเม็ดสีนะคะ ถ้าเกิดมีการโดนแดดเยอะหรือว่าไม่ได้ปกป้องจากแสงแดดเนี่ย เราก็อาจจะทำให้เราสีผิวไม่สม่ำเสมอ อันนั้นก็จะนำมาซึ่งเรื่องของผิวที่อาจจะไม่สวยใสได้ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ทางการแพทย์อย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ และที่ถามแบบ เอ่อ ทั่วๆไปเลยนะคะ จากอดีตจนถึงปัจจุบันรวม รวมเบ็ดเสร็จเนี่ย รูปหน้าที่สวยหรือว่าลักษณะของโครงหน้าที่สวยต้องเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ หลักง่ายๆนะคะของการดูโครงหน้าที่สวย อย่างแรกเลย อ่า เราจะดูสองหลักด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยเรื่องของสัดส่วนหรือ proportion ไม่ว่าจะตา จมูก ปาก ควรจะมีสัดส่วนที่ไปในทางเดียวกัน คือถ้าขนาดเล็กก็เล็กเท่าๆกันนะคะ เป็นสัดส่วนเดียวกัน หรือถ้าเกิดว่าตาโต ก็อาจจะให้มันสัดส่วนได้กับหน้า อันที่สองเรื่องของความสมดุลก็คือความสมมาตรของหน้าซ้ายขวา จริงอยู่นะคะว่าหน้าคนเราเนี่ยมันจะมีความไม่สมดุลกันนิดนึงอะค่ะของหน้าด้านซ้ายและด้านขวา แต่ถ้าเกิดรูปหน้าที่ perfect เนี่ยอย่างน้อยควรจะเกือบเกือบสมดุลเท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้คือหน้าที่ค่อนข้าง perfect ก็คือหมอส่วนใหญ่ก็จะดูสอง
อืม
สองส่วนนี้ประกอบกันนะคะ
ค่ะก็คือใบหน้ารูปไข่ก็ยังเป็นทรงทรงหน้าที่
ค่ะ ใช่ก็จะรีหรือจะไข่หรือจะกลมเนี่ย
ยอด
แต่ว่าถ้าหน้าเราสองข้างสมดุลกัน คือไม่เบี้ยวไปซ้ายไม่เบี้ยวไปขวาเนี่ย เราก็จะถือว่าเป็นหน้าที่สวย
อืม
คือไม่จำเป็นว่าทุกคนหน้าต้องหน้าไข่ถึงจะสวย บางคน เอ๊ะ
อืม
หน้ากลมเขาก็ดูน่ารักดีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
เราสามารถที่จะสวยตามแบบฉบับของหน้าเราได้ คือไม่จำเป็นว่า เอ๊ะ เราอยากหน้า เราหน้ากลม เราต้องไปทำให้รีหรือเปล่าถึงจะสวยอะไรเงี้ย
อือฮึ
ไม่จำเป็นค่ะ
ค่ะซึ่งตอนหลังๆนี่ก็นิยมทำหน้าเรียวเป็นตัววี
ค่ะ ใช่
อะไรกันอย่างนั้นจริงๆไม่จำเป็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้ว เอ่อ เพียงแต่ว่า เอ่อ หน้าเรียวเนี่ยในแง่หนึ่งคือถ้าเกิดว่าผิวหน้าที่เริ่มหย่อนคล้อย มันก็จะมีเรื่องของความรู้สึกที่ว่าผิวไม่คอลลาเจนน้อยลงเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าทำ
ค่ะ
ทำให้ตึงขึ้น ทำให้หน้ากระชับขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้หน้าเราดูสวยมากขึ้นได้
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะโอ้เข้าใจเลยแล้ววิเราต้องต้องพูดคำว่าใบหน้าสวยใสบ่อยๆหน่อยหนึ่งนะคะแล้ววิธีทำให้ใบหน้าสวยใสเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างแล้วคุณหมอคะแต่ละแบบดีอย่างไรคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วณปัจจุบันเนี่ยในแง่ของ เอ่อ นวัตกรรมต่างๆที่ ที่เข้ามาเนี่ยค่ะ มันก็มีมามากมายที่จะทำให้ผิวหน้าเราดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะ เอ่อ ดูแลจากภายในเรื่องของการทานวิตามินเสริมสารอาหารนะคะ ให้ ให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงก็จะทำให้ผิวเราหน้าเราสวยใสออก เอ่อ ดูเปล่งปลั่งออกมาได้ รวมถึงการใช้ เอ่อ วิธีทรีทเมนต์หรือว่าเลเซอร์ หรือแม้กระทั่งครีมต่างๆที่มีในท้องตลาดตอนนี้ก็เริ่มมีมากมายอะค่ะ ให้เราได้เลือกใช้กันให้เหมาะกับแต่ละคนนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะมาอัปเดตในเรื่องของ อ่า ครีมต่างๆ หรือว่าเอานวัตกรรมใหม่ๆที่จะช่วยทำให้ผิวหน้าเราสวยใสขึ้นได้อะค่ะ
ค่ะวันนี้ประเด็นของเราเป็นหัวข้อใบหน้าสวยใสตามแบบฉบับเฉพาะตัว
ค่ะ ฉบับเฉพาะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคำถามนี้แน่ๆเลยก็จะเรียนถามคุณหมอด้วยว่าครีมบำรุงผิวหน้าให้สวยใสที่มีหลากหลายประเภททั้งครีมที่สังเคราะห์ขึ้นมาครีมจากพืชสมุนไพรธรรมชาติครีมที่ทำจากสัตว์อย่างครีมรกแกะครีมหอยทากอันนี้แตกต่างกันอย่างไรมีข้อดีข้อเสียหรือไม่อย่างไรคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ จริงๆต้องเรียนให้ทราบว่าครีมณปัจจุบันในท้องตลาดเนี่ยต่างๆก็ล้วนแต่ อ่า มี มีมากมายให้เราเลือกนะคะ แต่ละยี่ห้อก็อาจจะยกจุดเด่นของแต่ละตัวขึ้นมา ซึ่งณตอนนี้เนี่ย เอ่อ ในท้องตลาดที่ค่อนข้างเด่นก็คือครีมที่เป็นสารสกัดธรรมชาติ หรือ อ่า สกัดมาจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะ อ่า เป็นออร์แกนิก หรือว่าเป็นพวก ครีมสกัดมาจากสารต่างๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีความโดดเด่นต่างกัน ถ้าเราเลือกใช้ให้เหมาะกับปัญหาของผิวเราอะค่ะ ก็จะนำมาซึ่งผิวที่สวยใส อย่างเช่นครีมรกแกะอย่างนี้นะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยสารที่สกัดจากรกแกะ ซึ่งมันเป็นตัวพลาเซนต้า ซึ่งจะมีฮอร์โมนและสารอาหารพวกโปรตีน ที่จะเสริมสร้างให้โครงสร้างของผิวเราดีขึ้น ก็อาจจะเหมาะกับคนที่ผิวแห้ง หรือว่าผิวของคนที่อายุมากแล้วเริ่มมีริ้วรอยนะคะ ส่วนเรื่องของครีมหอยทากเนี่ยพูดกันมากเลย เพราะว่าอ่าอย่างเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนพูดกันมากว่าไปซื้อครีมหอยทากมาจากเกาหลีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในในแง่ของการแพทย์เนี่ยคืออาจจะไม่มี paper หรือการวิจัยที่รับรองผลของการใช้ครีมนี้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ก็มีการดูวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า อย่างเช่นหอยเมือกหอยทากเนี่ยเราจะเห็นว่ามันสามารถปกป้องผิวของหอยทากรวมถึงเป็นตัวทำให้เกิดความชุ่มชื้น และสามารถซึมเข้าไปในผิวชั้นหนังแท้ได้ จึงอาจจะมีผลทำให้ในช่วยในเรื่องของริ้วรอยได้ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครีมที่มีมากมายเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ตามคำโฆษณาหรือว่า คำที่เพื่อนใช้หรือแนะนำแต่ว่าถ้าเรารู้ประเภทปัญหาของเราแล้วก็เลือกใช้ส่วนผสมหลักที่มันออกฤทธิ์นะคะให้ถูกกับผิวเราเนี่ยก็จะแก้ปัญหาผิวของเราให้สามารถสวยใสได้ตามแบบฉบับของตัวเองนะคะ
อืมค่ะแล้ว
ค่ะ
อีกอีกข้อหนึ่งนะคะคุณหมอใบหน้าสวยใสตามแบบฉบับเฉพาะตัวอันนี้จริงๆแล้วหมายถึงอะไรมีวิธีการทำได้อย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จะแนะนำว่าแต่คนไข้แต่ละคนเนี่ยผิวของคนแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะไม่สังเกตแม้จะเป็นพี่น้องกันเป็นพ่อแม่กันเนี่ยผิวก็จะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลผิวของแต่ละคนเนี่ยควรจะเลือกให้เหมาะกับตัวเองอาจจะมีอาจจะศึกษาหรือว่ามีการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ชำนาญการเนี่ยให้คำแนะนำแล้วก็เลือกให้เหมาะกับตัวเองนะคะก็จะได้ผิวที่สวยใสตามแบบเฉพาะตัวจะมีการใช้ครีมจะทำเลเซอร์หรือจะทำทรีทเมนต์ต่างๆเนี่ย ถ้าเราทำในประมาณ สิ่งที่เหมาะสมกับเราแล้วก็ ความ ปริมาณที่พอเหมาะเนี่ยก็จะนำมาซึ่งผลดีกับผิวของตัวเองได้อะค่ะ
อืมค่ะโอ้โหก็ประมาณนี้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วผู้ฟังอาจจะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกมากมายก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆทยอยถามคุณหมอต่อๆไปนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ แล้วแล้วเอ่อเห็นบอกว่าจะมีงาน เป็นสัมมนาใช่ไหมคะ
สัมมนา ใช่ค่ะวันที่ยี่สิบสี่วันเสาร์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะ
ค่ะเมื่อ เมื่อไหร่คะ อ๋อค่ะ
ก็จะมีวันสัมมนาที่ตึก Life Center ที่คิวเฮาส์ลุมพินีนะคะในหัวข้อใบหน้าสวยใสตามแบบเฉพาะตัวนะคะ
ค่ะเสาร์นี้แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะก็จะเอ่อเป็นเป็นเป็นใครบ้างคะที่เหมาะที่จะมาฟังกันในครั้งนี้คะ
จริงๆแล้วเหมาะจะทุกกับทุกเพศทุกวัยนะคะไม่ว่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามเนี่ยสามารถมาฟังได้เพราะว่าอย่างน้อยเป็นความรู้ว่าในการอัปเดตว่า นวัตกรรมใหม่ๆในเมืองไทยเรามีอะไรบ้างอะค่ะแล้วก็จะได้ไปเลือกให้ เหมาะกับตัวเองเพื่อให้ใบหน้าสวยใส ได้ตามแบบเฉพาะตัวเองเลยค่ะ
ค่ะแล้วเห็นว่าจะมีพูดถึงเรื่องสเต็มเซลล์กับความงามช่วยได้จริงหรือไม่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ สเต็มเซลล์จริงๆเป็นคำที่กว้างมาก แต่ว่าเราก็จะมาให้ความรู้ในแง่นี้ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะได้ยินคำนี้มามากมาย เนี่ยเนี่ย เอ่อ ถ้า ถ้ารับฟังได้รับความรู้ก็จะนำไปตัดสินใจในการเลือกดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็จะเป็นหัวข้อนี้นะคะสำหรับเสาร์นี้ ซึ่ง ทาง ทาง New Life
ใช่ค่ะ
Regenerative Center เนี่ยจัดเป็นประจำทุกเดือนยังไงคะ มีความห่างกันยังไงคะในการจัดแต่ละครั้ง
อ๋อ เอ่อ เนื่องจากของเราอยู่ที่ Life Center ที่ คิว House ลุมพินีนะคะ ก็จะมีการจัดสัมมนาให้ความรู้นะคะ กับ อ่า ประชาชนทั่วไปเนี่ย อ่า เดือนละสองครั้งนะคะ วันเสาร์ก็ติดตามกันได้อะค่ะ แล้วก็ อ่า เป็นสัมมนาที่ทุกคนสามารถมาร่วมจอยได้เลย ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ
อ๋อ ก็คงจะประมาณเสาร์ที่สองแล้วก็เสาร์ที่สี่ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เสาร์ที่สองแล้วก็เสาร์ที่สี่ของเดือน
เสาร์ที่สี่ของเดือนแต่ละเดือน ใช่ค่ะแต่ละเดือนก็จะมีหัวข้อต่างๆ
นะคะค่ะ
น่าสนใจทุกหัวข้อเลยค่ะ ก็
อ๋อ
สนใจก็ ติดตามกันได้ค่ะ
ค่ะค่ะ เวลาก็ช่วงเช้าใช่ไหมคะ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงประมาณนี้ป่ะคะคุณหมอนะคะค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงค่ะ
สิบโมงครึ่งถึงเที่ยงที่ห้องประชุมชั้นสี่ อาคาร คิวเฮาส์ ลุมพินี แอล เอช Bank นั่นเองนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้จะ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สำรองที่นั่งล่วงหน้าได้ฟรี ซึ่งจำนวนก็จำกัดนี่ทางเบอร์โทรศัพท์หรือทางเว็บไหนอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
เอ่อ ติดต่อได้ที่ เดี๋ยวนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นเว็บไซต์ของ Life Center นะคะ
ค่ะ
เอ่อ คิว House ลุมพินีอะค่ะ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์พอดีหมอไม่ได้ติดมา
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ อันนี้ไม่ทราบว่าจำ จำได้ถูกต้องหรือเปล่า ศูนย์ แปด เก้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด หก หก ป่ะคะคุณหมอ
เอ่อ
พอดี
น่า น่าจะใช่นะคะเดี๋ยวยังไง
นะคะศูนย์แปดเก้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด หก หก น่าจะเบอร์นี้ค่ะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คือคือไปไปฟังได้ทั้ง
ค่ะ
เราเรียกว่าทุกวัยนะคะ
เด็ก ทุกวัยเลยค่ะได้เลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ผู้ชายก็ไปฟังกันบ่อยไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ ผู้ชายเดี๋ยวนี้ก็หันมาสนใจดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะ
มี
ไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้หญิงอย่างเดียว เพราะว่า เอ่อ เรื่องของผิวเนี่ย เรื่องของผิว เรื่องของสุขภาพเนี่ย เป็นอะไรที่เราควรจะดูแลกันตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหา คืออย่าปล่อยให้มันมีปัญหามาก แล้วก็มาแก้มันจะ
ค่ะ
ลำบาก แต่ถ้าเราดูแลกันไปเรื่อยๆ ก็เหมือน เอ่อ การดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็ดูแลตั้งแต่ยัง เอ่อ เพิ่งเป็นเริ่มเป็นวัยรุ่น หรือว่าก่อนวัย่รุ่นก็
ใช
ก็ได้นะคะถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูก
ใช่คือแต่ละวัยก็จะดูแลให้เหมาะสมอะค่ะ ก็จะสวยสมวัยตามแบบเฉพาะตัว
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าถ้าปล่อย
ค่ะ
ปล่อยให้มีริ้วรอยไปมากแล้ว อันนี้ก็จะลำบากในการฟื้นใช่ไหมคะ
ใช่ ก็อาจจะต้องใช้นวัตกรรมวิวัฒนาการหลายอย่างหน่อย แต่ว่าก็ ก็ยังมีทางเลือกอีกมากอะค่ะ ที่ ที่ช่วยได้นะคะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าสายเกินไป
ค่ะ
แต่ขอให้เริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ
ใช่ค่ะใช่
ได้ค่ะเดี๋ยววันเสาร์นี้นะคะ ผู้ฟังหลายๆคนก็คงจะไปพบคุณหมอ
ค่ะ
และตัวสรพันธ์เองก็
ค่ะ
ก็อยากจะไปพบคุณหมอเหมือนกันนะคะ
ยินดีค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณหมอพนิดานะคะ แพทย์หญิงพนิดา จันทร์สุภรินทร์ ซึ่งท่าน